อุ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เต็มกำมือยาเลยขา อุ้ย ดอกนี้ยังสด ยังหนุ่มครับนี่
ยังหนุ่มๆ สดๆ เลย
สุดยอดเลย เต็มกำมือเอเล่
เบิ่งติล่ะ เหลือฮอดมือ
อุ้ย เหลือตาเลยบัดนี้ มาพอแต่มันมีข้างหน้าพุ้นครับ แนมเห็นไว้แล้วสี่ดอก มีแต่ซ้ำจานเลย อาจสิหลายกว่านั้น เพราะว่ามันอยู่ไกลครับ มันแนมไปเห็นอยู่ไกลเลย
คันได้มาเมื่อวานเนาะ
ได้หมดทุกดอก
ได้หมดสุดอก
อุ้ย ปาด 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 อีพ่ออีแม่เบิ่งติล่ะ กำบ่หุมเลยครับ ตับเต่ายักษ์ ขนาดตูมมันเด้อครับนี่ อุ้ย บานสิซ้ำใด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่คน FC เก่า FC ใหม่ มื้อนี้หลังจากฝนตกเช้า พากัน
ออกเข้าป่าเนาะ
เข้าป่าสายๆ ครับ
มาสายอยู่มื้อนี้
ครับ สายสมสายาแล้วครับ
<laughs> สายเสมอ
ว่าสิบ่ออก เห็นฝนมันรินแซ่ๆ อยู่ สิออกบ่ออกดีครับ ไปมาพามาน้อง พี่น้องมาเลาะแถวบ้านแล้วครับ ป่าบ้านแขดอน ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานส่ำใด เขาว่าเห็ดออกหลาย เป็นร่องแต่ทาง พาพี่น้องล่องแต่ทางไกลอยู่
วันนี้มาลองเลาะบ้านเนาะ
ครับ มาลุ้นมาชมเป็นกำลังใจนำกันครับ ตาเพ็งกับยาสิหมานบ่มื้อนี้ เลาะป่าแถวบ้าน ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ เห็ดผึ้งเหลืองดอกบางใหญ่เลยครับ เห็ดผึ้งตับเต่า ถืกฝนซื่อๆ บ่ ดอกครับ ตับเต่า ตุ่มหนึ่งครับ ตุ่มน้อยก่อนครับ โอ้ ตกค่ำมืดคืนครับ หลังมันเปลี่ยนสี เห็นทีแรกว่าแต่เห็ดเผิ้งเหลืองบ่แม่นครับ แถบเป็นเห็ดเผิ้งคามมันถืกฝน เปลี่ยนสี ตุ่มน้อยครับ อุ้ย เฒ่าหมด ไปรอแต่ทางเห็ดขม เบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย มีแต่เท่าฝ่ามือ หล่นฝ่ามืออีก เฒ่าเฒ่าหมด ยังมีดอกดีอยู่ครับ นี่ดอกงามเพิ่นยังอยู่ ไปรอแต่เห็ดทางอื่น ยังมีดอกดีอยู่ครับ ตูมก็ยังเหลือ ถืกฝนเปลี่ยนสีเลยครับ ท้องยังงามอยู่ โดนฝนก็สีบ่สวยปานใดครับ เปลี่ยนสี มีสองตูมครับ อีกตูมหนึ่ง ฝนล้างสีหลังเพิ่นเปลี่ยนสีเลย แต่ท้องยังเหมือนเดิม เห็นอีกแล้ว ดอกนี้งามอยู่ครับ กำลังงามๆ เลย ดอกนี้สวยงาม ตรงนี้อีกสองครับ ตรงนี้สอง พุ้นดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอก เปลี่ยนลายกันเดมือพอกระเทินครับ สวยงาม นี่กระเทา ดอกนั้นได้บ่บุครับ ดอกใหญ่อยู่พุ่น เหลืองเหืออยู่ ได้อยู่ครับดอกนี้ เออ กิ่งขลมบ่ ได้อยู่ ยังเหลืองอยู่ครับ ยังมีตูมน้อยพอดีอยู่ครับ โอ้ย ตัวหมู่นี่ใหญ่แฮงเลยครับ มาทางพี้ หลังจากเก็บมาคราวหนึ่งมาพี้ อี อุ้ย สาดลูกพี่น้องมาก่อน นี่ เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลย ครับ อู้ย ฝนเปลี่ยนสี หมู่นี่ใหญ่เติบ ตูมน้อยก็มีครับ หมู่เดียวกันแล้วเพิ่นหลายมาก พอได้หมู่เป็นละกะตาก็มี
เนาะ นี่มาพ้อแล้วเด้อบาดเห็ดตับเต่า
อยากย่างมาบ่ทันฮอด ถ้าเป็นเก็บอยู่ผู้เดียว หม่องที่สองครับ กำลังงะงามๆ เลย
ถูกพ้นเนาะ
ท้องเพิ่นยังงามเหลืองเหือคือเก่าท้อง หลังมันเพิ่นสิล้างสีน้ำตาลออก
สีเทา
สีเทานะ
แม่น
แต่ท้องเพิ่นยังสวยงามคือเก่า เหลืองเหือ จุ่มเพิ่นก็บ่ทันล้างปานใด ยังคงสี จับนำเพิ่นเป็นหมู่เลย เห็ดตับเต่า คู่นี้ยังจะงามครับ ขาสูงจนเถินเลย มาแล้วโมเมนต์เห็ดตับเต่าหมู่เดียวเต็มตาครับ มาแล้ว มาแล้ว
จื้อ ขา
ขาใหญ่ ขายาวนำดอกนี่ หมู่เดียวเต็มตา
หมานแล้ว ตับเต่า
มาป่าเห็ดรวมของแท้ ได้เก็บเห็ดรวมหลายอย่าง
เอาวันนี้มันจะมีห้อยยางเนาะ
แม่นครับ มันเฒ่า ไม้ลับ หม่องนี้ไม้ลับ ดอกได้ได้เก่าครับ ดอกได้บ่ได้ก็ไว้เป็นเสื้อเพิ่นต่อไป มาเก็บปีหน้า เก็บทีหลัง ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน ท้องเหลืองเหือ แต่ละดอกเห็ดหมู่นี่
ใหญ่คัก
เสียทีแต่มาช้า
ยังบ่ซาดอก
โอ้ มันได้บ่หมดสุด มันได้บ่หมดสุดดอก
ว่าซั่นไคแน่
แต่ละดอกครับเห็ดนี่ <laughs> ดอกเดียวแกงอิ่มเลย
เอ้ย ดอกเดียว กินอิ่ม สองเท่านี่ มาเบิ่งดอกนี่ ดอกนี่ก็ใหญ่
ใหญ่แฮงอยู่
เบิ่ง
อุ้ย ดอกส่ำหน้าเลย เบิ่งทีละแต่ละดอก <laughs> สุดยอดเลย
นี่
มีสองดอกในก่อน ตัวนี้ออกมาทางนอกก็ได้ มาเมื่อวานได้หมดทุกดอกเลย
แม่น ดอกนี้อ่อนกว่าหมู่
ลูกหลาหมู่
น่า สวย
สวยงาม หมู่เดียวเต็มกระตา
เต็มเลย
นี่ มีโมเมนต์คือเขาแหละ
โอ้โห ไม้ลับ
มันไม้ลับ เคยเข้ามาแล้วแต่บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น มื้อนี้ลองมาซ่อมใหม่หลายเทื่อแล้ว เข้ามาบ่เคยพ้อพอเทื่อ มื้อนี้เข้ามาใหม่มาพ้อ เฒ่าถิ่มก็หลายครับ ยายอาจพ้ออีกแล้ว ดอกบักใหญ่เพอเวอร์อีกแล้ว
มาตั้งเทเลออยู่
ดอกส่ำจาน
เห็นบ่ ดอกส่ำจานเลย ให้กูถ้วยก๋วยเตี๋ยวพุ่นเนาะ
โอ้ ตัวนั้นยอบลงมันดอกเฒ่าพุ่นบ่
แม่น
น่าสิแม่นได้เหลืองเหืออยู่
อุ้ย ขา อุ้ย ขานี่ ใหญ่คัก
อุ้ย เห็นนี่แหละครับ พี่น้องเห็นนำบ่ พี่น้องเห็นนำบ่
เห็นบ่
ดอกส่ำจานเลยพุ่น
เห็นบ่
อุ้ย พุ่น ปาด พุ่น
พุ่น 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 พุ่น
เนี่ยไปบักอย่างใกล้พุ่น
เห็นเธอเลยเลย
อุ้ย เอ้า ดอกนี้ก่อน อย่าขึ้นไปพุ่น อุ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เต็มกำมือยายอาจเลยขา อุ้ย ดอกนี้ยังสด อุ้ย ยังหนุ่มครับนี่
ยังหนุ่มๆ สดๆ เลย
สุดยอดเลย เต็มกำมือเอเล่
เบิ่งติล่ะ เหลือฮอดมือ
อุ้ย เหลือตาเลยบัดนี้ มาพ้อแต่มันมีข้างหน้าพุ่นครับ แนมเห็นไว้แล้วสี่ดอก มีแต่ส่ำจานเลย อาจสิหลายกว่านั้น เพราะว่ามันอยู่ไกลครับ มันแนมไปเห็นอยู่ไกลเลย
คันได้มาเมื่อวานเนาะ
ได้หมดทุกดอก
ได้หมดสุดอก
ดอกหนุ่มเพิ่นอยู่ครับ
มีดอกหนุ่มหน่อย กำลังงามๆ เลย
ดอกนี้ก็หนุ่มๆ อยู่ครับ นี่ ดอกนี้ก็ยังหนุ่มยังเอาะๆ อยู่เลย
เอาเลย
โอ้ย เพิ่นหยอบถึงก็หลาย
โอ้ย เฒ่า เฒ่าหมดเนาะ คันบ่เฒ่าสองตาเอาไปบ่หมดเลยนี่
นี่สองดอกงามๆ ครับ อยู่คนละฝั่ง เดี๋ยวดอกนั้นตาเพ็งสิไปเก็บเอง สวยๆ ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นครับ อุ้ย กำลังงามเลย พวด ดังพวด อุ้ย สีสดใส ดอกอยู่ในน้ำพี้ก็มีครับ น้ำท่วมแล้วสองดอกครับ สองดอก พุ่นข้างล่างอาจสิมี แต่บ่เห็นหลังเพิ่น น้ำสิท่วมเพิ่นล่ะ ดอกกำลังงามเลย เฮ้ย พุ่นครับดอกหนึ่งครับ น้ำสิท่วมแล้ว แต่ดอกยังแข็งอยู่ครับ ดอกยังสวย เนี่ยมาเห็นแต่ไกลเลยครับ บานเพอเวอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย พ่ออีแม่ดอกนั้น เนี่ยมาเห็นแต่ไกลเลย พูน บานพึ่งวึ่ง พึ่งวึ่งเลยครับ พูน สวยๆ เลย ซุมนี้บ่ทันได้นวมเลย ยังแข็งเปิกเลยครับ นี่เบิ่งท้อง ดอกยังเจิดอยู่ สี่ ห้าไหม แต่ละดอกนี่ เฮ้ย
แต่ละดอกสุดยอด เต็มกำ เต็มกำ
เอาดอกนั่นมานี่
มดกัด โอ้ย ของแข็งปึกเลย ดอกนี่
ดอกนี้เห็นมาแต่ไกลคักเลยครับ
อุ้ย
อยู่อย่างไกลแนมเพิ่นเฉิดฉายเลย เพอเวอร์อยู่
คันว่าซ้ำถ้วยก็บ่แม่นเด้อ ใหญ่กว่าถ้วย
เพราะว่าเพิ่นเหลืองมาเลยแนมเห็นชัดไว้ครับ
อีบว้า โอ้ โอ้ย นี่ อุ้ย
ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์
สุดยอดอลังการเลย
เพิ่นเฒ่าท้องเพิ่นสิขึ้นค้ำจักหน่อย ตัวนี้ท้องยังเหลืองเออเห่อเลย ดอกซ้ำนาอีกแล้ว <laughs> เอาบังนากับเต็มนาอีเล่เลยนั่น
เต็ม
อุ้ย คันบ่เฒ่าถิ่มพี่น้องเอ้ย สองตาไปบ่หมด
อุ้ย นั่น บ่เป็นหยัง เสือเพิ่น
ห้องนี้สอง เพิ่น ดอกนึงอยู่งามพุ่น จกทั้งนั้นล่ะ เออ ได้โมเมนต์คือเขาเหรอครับ เก็บเห็ดตับเต่าเหลือกะตา คลิปที่ผ่านมามีแต่ <laughs> คลิปละดอก <laughs> สองดอก อย่างหลายบ่เกินห้าดอก ไปป่าเห็ดขม อุ้ย ตูม ตูมก็ต้องใส่ เพราะว่าดอกบานเพิ่นดอกใหญ่ ตูมเพิ่นก็ต้องอ้วน ขาอ้วนไปแต่พี้เลย เบิ่งขา จั่นเพิ่นบ่บานดอกใหญ่ดอก
ใหญ่ขาอ้วนเลย
เต็มกำคือเก่าครับ มาสอง สาม อู้ ผุ่นตุ้มหนึ่ง ตุ้มผุ่นงาม เอ้า หมานแล้ว
ตุ้มเพิ่น
มีสามครับ อยู่ใกล้กัน ตูมก็สวย บานก็สวย ตูมอีกก็งามครับ ขา ท้องก็สวย ตูมก็งาม บานก็งามครับ ตูมหนึ่งครับ ขาสั้นนำ หาหงแต่หมาน <laughs> ยิ่งหายิ่งเจอ มือของเฮาอีหลีมื้อนี้ อุ้ย ปาด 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 อีพ่ออีแม่เบิ่งติล่ะ กำบ่หุมเลยครับ ตับเต่ายักษ์ ขนาดตูมมันเด้อครับนี่ อุ้ย บานสิส่ำใด สวยงามเหมือนเดิม นี่แนวใหญ่เพิ่นสิขาอ้วนไว้เลยครับ เพิ่นสิขาอ้วน ชั่วโมงหนึ่งแนวน้อย ขาจ่อย บานได้ก็บ่ใหญ่ แนวใหญ่เพิ่นจะสมบูรณ์ไปแต่ตอนตูมๆ เบิ่งติล่ะครับ ขนาดตูมเพิ่น ละโงกยักษ์ โอ้ ละโงก ตับเต่ายักษ์ เบิ่งเลย
เบิ่งขา
ขาส่ำแขน สุดยอดเลย คันบานสิส่ำใดนี่
เพื่อเวอร์ติเนาะ
สองตูม
พ้อตูมอีกแล้ว
ซุมนี้แนวน้อยขาสั้น ดอกบานได้ก็บ่ใหญ่
ส่ำนี้แหละเนาะ
ตูมนี้สวยงามตามเดิม ตูมนี้ดังปึ๊ดเลยพี่น้อง แนวขาใหญ่เพิ่นสิใหญ่ไปแต่พี้ครับ แนวดอกใหญ่ ดอกน้อยเพิ่นก็สิแนมหายากแน่ ตัวนี้ล้มครับ หม่องนี้เห็นหกครับ มีสองดอกสวยๆ ครับ ตูมกำลังสวย สังเกตเห็ดเผิ้ง เพราะว่าแมงเพิ่นชอบตอมครับ นี่กำลังงามเลย โอ้ มีสามดอกเด้อครับ ดอกหนึ่งบังต้นไม้อยู่ อยู่คนละฝั่งต้นไม้ครับ
ดุดแหน่จักหน่อยครับ เก็บเห็ดตับเต่า ก้มๆ คานๆ
โอ้ ตัวนี้คู่แฝดตัวนี้ โอ้ สุดยอดอลังการเลยครับมื้อนี้ มาสายๆ มาตกโพงเห็ดตับเต่า ฝนตกเซาแล้วจั่งพากันออกจากบ้าน ลุ้นกันอยู่ครับว่าสิออกบ่ออก มาหมาน เห็ดตับเต่า สองกะตาเหลือ คัน โอ้ย คันเพิ่นบ่เน่าถิ่มเนาะครับ นี่ใส่ซุมพีซุมนี่ เพิ่นเน่าไปเล่นๆ อยู่ ตูมก็หลายครับ เน่าก็หลาย นี่หมู่นี่เน่าหลายแฮง หมู่เหลืองๆ ซุมตุ่มๆ นี่คือหมู่ใหม่ครับ นี่ หมู่นี้พ้อแต่ตูมเพิ่น ถือว่ามาสายๆ ก็หมาน หมาน สุดยอด สุดยอดเลยครับมื้อนี้ จะได้หาไปกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว ไปหาบเอามื้อนี้พี่น้อง
เห็ดตับเต่า ตกโพงเห็ดตับเต่า หลงเข้าไปในดงเห็ดตับเต่า
ไป กลับบ้านแล้วพี่น้อง ทั้งหาบทั้งถือแล้ว
สำหรับผลงานมื้อนี้ครับ ทีมงานสายเลาะ ออกมาสายๆ ตามฉายานั่นแหละครับนี่ ออกมากับหมานคือเก่า เช้ารอฝนอยู่ ฝนเพิ่นตกบ่เซา มาสายๆ กับหมาน มาตกดงเห็ดตับเต่า มีแต่ดอกงามๆ ขาส่ำแขน สุดยอด มาสายๆ กับหมานคือเก่าครับ สายหมาน พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาน้อยก็หมานน้อยๆ มาเยอะก็หมานเยอะ มื้อนี้ทีมงานลดครับ ลดลง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ